สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้ ผมจะพาใช้ Kohana ดึงข้อมูลจากฐานออกมาแสดง ก่อนอื่นไปที่หน้าเว็บเรานะครับ ไปที่ฐานข้อมูล MySQL ก่อน แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปในประเภทหนังสือ เข้าไปที่ตาราง Kohana App นะครับ เลือกประเภทหนังสือ แล้วก็แทรกข้อมูลเข้าไป ผมจะใส่ประเภทหนังสือลงไป มี Java แล้วก็มี พี เอช พี แล้วก็แทรกไปอีก แทรกไปอีกนะครับ สักสามเล่มแล้วกัน มี Kohana พอเราเปิดดูเนี่ย เราจะพบว่ามีอยู่สามเล่มนะครับ นี่ครับ มีสามประเภทนะครับ มีสามประเภท ไปที่ Kohana App เรา เอ้ย ไม่ใช่ นี่โปรแกรมผม อยู่นี่ อันนั้นโปรแกรมลูกค้า โอเคครับ ไปที่ Controller ขออนุญาตลบทิ้งนะครับ ไอ้ที่เคยทำทำกันมาเนี่ย ลบทิ้งให้เรียบ ผมไม่มี backup เพราะว่าใช้ในการสอนเฉยๆ ลบทิ้ง ปึ๊ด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 สลาย ไปที่วิวด้วยครับ วิว ลบให้เรียบ โป่ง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 สลายแล้ว ไปที่โมเดล ลบทิ้งอีกตามเคย <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้เราพร้อมละที่จะลุย ทำการสร้างโมเดลชื่อว่า Group Book ขึ้นมา อย่าเติม S นะครับ Group Book แค่นี้พอ กด Finish เสร็จแล้วก็รันโค้ดตามผมเสร็จแล้วครับ ไปที่ Controller ตั้งชื่อว่า Group Book แล้วก็กดปุ่ม Finish ทำการเขียน controller ขึ้นมาดังนี้ นะครับ ต่อไปก็ทำการสร้างวิวชื่อว่า Group Book สร้างโฟลเดอร์ Group Book ขึ้นมา และสร้างไฟล์ชื่อว่า index เราจะดึงข้อมูลนะครับ ดึงข้อมูลทั้งหมดเลย เอาให้หมด สาม ประเภทไปโชว์ที่หน้าเว็บ ทำอย่างไร ทำอย่างไร มาดูวิธีการเขียน ผมตั้งชื่อว่า Group Books นะครับ เติม S ผมตั้งชื่ออย่างเงี้ย จริงๆตั้งอะไรก็ได้ แต่ผมจะตั้งชื่อนี้เพื่อให้สื่อความหมาย ว่ามันหลายเล่มนะครับ ใช้ โอ อาร์ เอ็ม double colon factory แล้วระบุชื่อโมเดล โมเดลชื่อว่า group book นี่ครับ โมเดลชื่อว่า group book ใส่ชื่อโมเดลเข้าไป บอกว่า find all คือค้นทั้งหมด จากนั้นครับ เอาตัวแปร group book ของเรา แปะไปกับตัวแปร content ก็เลยเกิดอาการคนหัวใสขึ้นมานะครับ ก็เลยมีคนหัวใส ทำอย่างนี้ จะไปทำอะไรให้มันหลายต่อ ใส่มันตรงนี้เลย จบ นะครับ หัวใสเหมือนกันละผม เสร็จแล้วครับ ยังไงต่อ ผมก็มาวนลูปแสดงผลสิครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายมาก ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยข้างบ้าน <laughs> คืออย่างนี้ อธิบายนิดนึง <laughs> ไอ้ group books เติม s นะครับ ไอ้ group books มาจากไหน มาจาก เดี๋ยวผมปิดโมเดลทิ้งนะครับ ใช้ได้ละ มาจากตรงนี้ครับ ถ้าเราตั้งชื่อว่า จี บี เอส ถ้าเราตั้งชื่ออย่างนี้ ถ้าอย่างนี้นะครับ จำฟังคำผมให้แม่นๆณตรงนี้เราจะต้องใช้ชื่อนั้นคือ จี บี เอส นะครับ คือตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ แต่ผมต้องการให้สื่อความหมาย จึงใช้ชื่อนี้นะครับ ย้อนกลับมาเหมือนเดิม แล้วจากนั้นเราเอาไปลงตัวแปรชื่อว่า group book วนลูป for each เพื่อดึงทั้งหมด แล้วก็เอามาแสดงนะครับ group book dot name dot name name คืออะไรนะครับ name คือชื่อ field นี่ครับ field ชื่อ name field ชื่อ name มาดูกันดีกว่าผลลัพธ์ของเราบอกว่า error ไม่รู้จัก database ชื่อว่า db underscore kohana app database koha kohana app อ้าว พิมพ์ผิดนี่หว่า เปลี่ยน พิมพ์ชื่อผิด kohana app นะครับ กดเปลี่ยนลงตรงนี้ครับ ลงมือ ง่ายดายมากนะครับ <laughs> ผมชอบตรงนี้แหละ <laughs> โคตรง่าย อ่ะ refresh มาแล้วครับ เห็นไหมครับ Java พี เอช พี Kohana มาละ เดี๋ยวจะว่าผมโกหกมา กรอกเข้าไปให้เห็นสักตัวสิ เจ เอส เจ เอส เอฟ กดลงมือปั๊บ เปิดดู มี สี่ หมวดแล้วนะครับ เห็นนะครับ ฟ้าดินเป็นพยานนะครับ ฟ้าดินเป็นพยาน ผม refresh นะครับ ปั๊บ นั่นไง มาละ แล้วถ้าไม่มีข้อมูลล่ะ error หรือเปล่า นะครับ ไม่ error นะครับ ลบทิ้งก็ได้ ลบทิ้งเลยนะครับ แล้วก็มา refresh ตรงนี้ดู ไม่ error นะครับ ดู for each ใช้งานได้ ถ้าเป็น ซี ไอ framework หรือที่หลายคนเรียกว่า Code Igniter Framework เราใช้ for each วนกับสิ่งที่มันไม่มีเนี่ยจะ error แต่ Kohana ไม่เป็นนะครับ ใช้ง่าย โอเค ผมไม่ลบนะครับ เสียดายข้อมูล อุตส่าห์นั่งกรอก เรื่องของ find all ก็จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในตอนถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องการ finding ค้น record เดียว เออ ตรงนี้สนุกนะครับ แล้วก็มี where ด้วย เรื่องถัดๆไป จะเริ่มสนุกเข้าเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ผมชักจะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวต้องไปเขียนโปรแกรมต่อนะครับ ไว้วันหลังจะมานั่งทำวิดีโออีกครั้ง